สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนะครับ อยู่ที่บ้าน โป่งกู่เฟือง จังหวัด อำเภอแม่สรวยนะครับ จังหวัดเชียงราย เช้านี้ก็อุณหภูมิที่ 13 องศานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปทำ เมนู วันนี้พอดีได้ผักกาดมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ต้มผักกาดจอนะครับ ติดตามชมกันนะครับ
นี่ก็คือหมูสามชั้นนะครับที่เราหั่นแล้วนะครับ นี่ก็คือผักกาดที่เราล้างแล้วก็หั่นเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็นำหม้อใส่น้ำตั้งเตารอให้น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา ไว้ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะนำกระเทียมและกะปิที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็นำหมูสามชั้นที่หั่นไว้ใส่ลงไปนะครับ ส่วนรากผักชีใครจะใส่ก็ได้นะครับ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ใส่นะครับ หรือจะใส่แผ่นถั่วเน่าโขลกรวมใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ใส่นะครับ ต่อไปเราก็จะนำน้ำปลาร้าต้มสุกใส่ลงไปนะครับ ต่อไปเราก็จะนำมะขามเปรี้ยวนะครับ ใส่ลงไปทั้งฝักเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยต้มต่อไปรอมะขามนิ่ม แล้วจะตักขึ้นมา เพื่อแกะเปลือกออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อเอาไว้ก่อนนะครับ รอให้หมูสุกนิ่มก่อนนะครับ เมื่อเราตั้งมาได้สักพักแล้วนะครับ มะขามเราได้ที่แล้ว เราก็จะตักขึ้นมาเพื่อจะแกะเปลือกออกนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของบ้านนะครับ ธรรมชาติมากๆเลยนะครับ อากาศเย็นสบายเลยนะครับ นี่ก็คือมะขามที่เรานำขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำมาแกะเปลือกมะขามกันเลยนะครับ เนื้อมะขามก็จะนิ่มเลยนะครับ แกะเอาเปลือกออกให้หมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มะขามที่แกะเปลือกออกทั้งหมดแล้วนะครับ เมื่อเราต้มมาจนหมูเราสุกนิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะนำผักกาดมาใส่เลยนะครับ ต่อไปก็ใส่ผักกาด ใส่ลงไปต้มต่อเลยนะครับ ผักกาดที่เราใช้นะครับ ทางภาคกลางก็จะเรียกผักกวางตุ้งนะครับ ทางเหนือก็จะเรียก ผักกาดดอกนะครับ ก็คือผักตัวเดียวกันนะครับ ที่เรามาใช้ทำ ต้มผักกาดจอนะครับ เมื่อใส่ลงไปทั้งหมดแล้วก็ทำการคนผัก ให้จมน้ำสักพักนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิวด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อเอาไว้สักพักนะครับ เมื่อต้มมาได้สักพักแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาหม้อดูนะครับ ว่าผักกาดเรานิ่มได้ที่หรือยังนะครับ เมื่อผักเราได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ผงนัวลงไปเล็กน้อยนะครับ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับสำหรับผงนัว ต่อไปเราก็จะใส่มะขามที่เราแกะเปลือกไว้นะครับ ใส่ลงไป เคล็ดลับนะครับ มะขามจะต้องใส่ทีหลัง ต้องรอให้ผักนิ่มก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปก่อน จะทำให้ผักเราไม่นิ่มนะครับ แล้วจะไม่น่าทาน นี่ต้มผักกาดจอของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะยกหม้อขึ้นเลยนะครับ ถ้าปล่อยตั้งไฟต่อไปจะทำให้ผักเราเหลืองสีไม่น่าทานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักชิมรสชาติอีกทีนะครับ รสชาติได้ที่แล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ กับเมนู ต้มผักกาดจอ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ มาตักใส่ชามเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลย ต้องขอขอบคุณคุณแม่ของน้องวุฒิด้วยนะครับ ที่ทำเมนู ต้มผักกาดจอให้เราได้ทานนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ